สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ดอนแห่งสำนักดอนใสเวทกันอีกครั้งนะครับ มาต่อกันเรื่องแรงแผ่นดินไหวตามกฎกระทรวงและประกาศกระทรวงมหาดไทยในตอนที่ เก้า นะครับ เป็นตัวอย่างที่ สี่ อาคารโครงเหล็ก ที่อยู่ในพื้นที่แอ่งกรุงเทพนะครับ เป็นไงมาดูกันนะ ขั้นตอนนะครับ ทบทวนขั้นตอนนิดหนึ่งนะโครงสร้างเหล็กนะฮะ ผมสรุปไปละ รวมถึง โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่มีความสูง หกสิบ เมตรขึ้นไปด้วยนะฮะ ตอนแรกก็หาค่าการสั่นพื้นฐาน เสร็จแล้ว ถ้าเป็นเหล็กก็ ศูนย์จุดศูนย์สาม เอช เสร็จแล้วหาค่า เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง ที่จริงเหล็กเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยตามมยผบอกว่าถือว่าอัตราส่วนหน่วงเนี่ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านะฮะแต่ว่า ในประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ค่า เอส ดี เอส และ เอส ดี หนึ่ง ความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัมสำหรับออกแบบในช่วง ศูนย์จุดสอง วินาที ค่าปรับค่านะฮะ อยู่ในช่วง ศูนย์จุดสอง วินาทีกับ หนึ่ง วินาทีเนี่ย ให้ใช้ที่อัตราส่วนความหน่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะให้ใช้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเนี่ยข้อ เจ็ด วงเล็บสองนะฮะ ท้ายๆนะค่า เอส ดี เอส และ เอส ดี หนึ่ง ตามประกาศนี้กำหนดให้ใช้อัตราส่วนความหน่วงเท่ากับร้อยละห้า กับอาคารทุกประเภทนะครับแล้วก็มีต่อ ในข้อเดียวกันนะฮะ ข้อ เจ็ด เนี่ย ค่า เอส ดี เอส และ เอส ดี หนึ่ง สำหรับวรรคหนึ่งสำหรับพื้นที่ในแอ่งกรุงเทพมหานครให้ใช้ค่าความเร่ง ตอบสนองเชิงสเปกตรัมสำหรับการออกแบบ โดยวิธีแรงสถิตเทียบเท่าที่ค่าความสั่น ศูนย์จุดสอง วินาทีคือ เอส ดี เอส และ หนึ่ง วินาทีคือ เอส ดี หนึ่ง ตามลำดับโดยพิจารณาที่อัตราส่วนความหน่วงร้อยละห้า นะครับคือไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ย เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง ให้ใช้อัตราส่วนความหน่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละห้า นะ ในพื้นที่ในแอ่งกรุงเทพแต่ในนอกแอ่งกรุงเทพเองเนี่ย เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง เนี่ยถ้าตามที่ผมพูดมาหลายครั้งแล้วเนี่ยมันได้มาจากสูตรนะซึ่งสูตรนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้แยกว่าอัตราส่วนความหน่วงเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นประกาศกระทรวงมหาดไทยข้อนี้เนี่ยถือว่าปิดจุดอ่อน ตรงนี้นะครับก็คือใช้ค่าเท่ากันนะพูดง่ายๆนะอัตราส่วนที่ความหน่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนว่ามัน จะ ดีหรือไม่ดีเนี่ยนะก็ ขอไม่วิจารณ์แล้วกันนะทำตามกฎหมายเข้าไปนะครับสรุปนะถึงแม้ว่าจะเป็นเหล็กรูปพรรณเนี่ย damping สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ค่า เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง เอส ดี หนึ่ง ต้องใช้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ในกรณีพื้นที่ในกรุงเทพนะมันดูจากตารางเนี่ยเพราะนั้นต้องสำคัญนะฮะ มันมีตารางสองตารางคือตาราง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับตาราง ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง เนี่ยต้องใช้ที่ตาราง ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่า เอส เอ เนี่ย ก็ใช้จากตาราง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส เอ นี่ใช้เป็นสเปกตรัมในการคำนวณหาค่า ซี เอส และหาค่า V ในที่สุดนะฮะ ตรงนี้สำคัญนะฮะ ค่าค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะครับ ต่อมาก็หาประเภทความสำคัญของอาคารเพื่อไปหาค่า I แล้วก็ประเภทความสำคัญของอาคารเนี่ย มันก็ไปหาประเภทการออกแบบต้านทานแผ่นดินไหว นะครับ โดยเช็คถ้า T น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เนี่ยก็หาจากตารางเดียวคือ ตาราง S ที่เทียบค่า เอส ดี เอส นะกับค่า T ถ้ามากกว่า ศูนย์จุดห้า ให้หาตารางที่ เก้า คือเทียบค่า เอส ดี หนึ่ง กับค่า T นะครับ ถ้าตกประเภทกก็ไม่ต้องคำนวณต่อไม่ต้องคำนวณแรงถ้าขอข้องอก็คำนวณต่อ นะ หาค่า R แล้วก็ มันก็จะได้ S A I R เอามา คูณหารกันนะ S A คูณด้วย I หารด้วย R ได้ค่า ซี เอส ก็คือความเร่ง ปรับค่าทั้งหมดนะเสร็จแล้ว ซี เอส คูณ W ก็ได้ค่า V นะครับ เอามาดูตัวอย่างนะ ตัวอย่างที่สี่ผมบอกว่า จากข้อมูลออกแบบอาคารจากตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามที่พูดไปเมื่อสองตอนที่แล้วนะ ตัวอย่างที่สาม อาคารพักอาศัยห้าชั้น สูงสิบห้าเมตร นะแต่เปลี่ยนจากอาคารคอนกรีตสำเร็จเป็นอาคารเหล็กรูปพรรณ นะครับเป็นอาคารเหล็กรูปพรรณแบบเหนียวปานกลางนะคือจะให้ได้เช็คว่าค่าแตกต่างกันยังไงนะ แล้วก็สร้างที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองราชบุรีอันเนี้ยถ้าไปดูตารางเนี่ยจะตกแอ่งกรุงเทพ นะครับอยู่ในแอ่งกรุงเทพ ไม่มีผลการทดสอบดิน น้ำหนักคงที่รวมทุกชั้นเท่ากับแปดสิบตันเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นเหล็กรูปพรรณเนี่ยตามหลักแล้วมันจะเบากว่า อาคารคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแต่สมมุติว่าอ่าเท่ากัน จะได้เทียบค่ากันนะฮะ อ่าดูช่องนี้นะครับ เริ่มต้นก็คือ จริงๆแล้วเราเราต้องไปเช็คตารางอะราชบุรีถ้าเราจำไม่ได้นะราชบุรีเนี่ย เอ๊ะมันอยู่ที่ แอ่งกรุงเทพหรือเปล่าโดยเฉพาะราชบุรีเนี่ยมีทั้งนอกแอ่งและในแอ่งนะ ต้องเช็คเลยล่ะ ในตารางก็จะบอกไว้นะครับ ราชบุรี มีทั้ง นอกแอ่งกรุงเทพและแอ่งกรุงเทพแอ่งกรุงเทพยังมีทั้งโซนหนึ่งโซนสองนะครับ ตัวอย่างนี้ในตัวอย่างที่สามบอกว่า ราชบุรีอำเภอเมืองราชบุรี เพราะฉะนั้น มันก็ราชบุรีเนี่ย ถ้าเช็คตามกฎหมายจริงๆเนี่ยต้องต้องเช็คก่อนว่าอยู่ในบริเวณที่เท่าไหร่นะปรากฏว่ามันอยู่ในบริเวณที่สอง นะครับอยู่ในบริเวณที่สอง นะ เสร็จแล้วก็มาดูพอพอรู้ว่าอยู่ในบริเวณที่สองเนี่ยกฎหมายควบคุมนะต้องคำนวณแรงด้วย แล้วก็มาเช็คอยู่นอกแอ่งหรือในแอ่งนะ ปรากฏว่ามันอยู่ในแอ่งกรุงเทพโซนหนึ่ง นะแอ่งกรุงเทพโซนหนึ่งเอาโอเคเราต้องคำนวณละ นะครับ ขั้นตอนแรกหา t t เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม h โจทย์ข้อนี้ t ความสูงอ่ะสิบห้าเมตรนะ อ้ออย่าลืมนะครับถ้าเป็นอาคารพักอาศัยทั่วไปเนี่ย ในบริเวณที่สองเนี่ยมันต้องสูงสิบห้าเมตรขึ้นไปกฎหมายถึงบังคับนะถ้าต่ำลงมาไม่ต้องคำนวณนะครับอย่างข้อนี้เนี่ยสิบห้าเมตรอาคารพักอาศัยต้องคำนวณ ตามกฎหมายนะผมพูดมาหลายครั้งละ อ่ะคำนวณอ่ะคูณ h เข้าไปได้ ศูนย์จุดสี่ห้า หาค่า เอส ดี เอส และ เอส ดี หนึ่ง จากตาราง นะในเอกสารผมจะให้เป็นตารางที่ห้า ก็คือตาราง อัตราส่วนหน่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เนี่ยนะ เอา เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง เนี่ยที่อัตราส่วนความหน่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ทีนี้มันอยู่ในโซนหนึ่ง เอส ดี เอส ก็คือ ศูนย์จุดสามหก นะ เอส ดี หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้เหล็กรูปพรรณนะฮะแต่ เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง เนี่ยใช้อัตราส่วนหน่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามกฎหมายนะ ลองไปดูนะฮะถ้าใช้ สองจุดห้า เนี่ยข้ามต่างกันนะครับ เอ ดี เอส สองจุดห้า เนี่ย ศูนย์จุดสี่ห้าหนึ่ง นะครับ เอ ดี หนึ่ง ศูนย์จุดสองสามสาม เนี่ยสูงกว่าเลยนะ อย่าลืมนะครับกฎหมายให้ใช้ค่า จากตารางที่ห้านะครับ เพราะฉะนั้นจริงแหมจะบอกว่า <laughs> ตารางที่สี่ให้มาทำไม เอาเป็นว่าอ่ะให้มาก็ให้มานะ แม้ผมไม่อยากย้ำมากมีบางท่านบอกว่าผมชอบพูดวนไปวนมา <laughs> จริงเปล่าไม่รู้นะ แต่มันต้องย้ำนะ เหล็กรูปพรรณเนี่ย เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง เนี่ยใช้ตารางอัตราส่วนหน่วง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ศูนย์จุดสามหก ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่ง นะ แต่ เอส เอ เนี่ยต้องใช้ตารางที่สี่คือตาราง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะมันเป็นเหล็กรูปพรรณนะ เอส เอ เอส เอ เทียบค่า T T ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดสี่ห้า ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ข้ามเท่ากัน อยู่ในโซนหนึ่งคือ ศูนย์จุดสี่ห้าหนึ่ง เพราะฉะนั้น เอส เอ ได้ ศูนย์จุดสี่ห้าหนึ่ง นะครับ ใช้ตาราง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วอาคาร พักอาศัยเนี่ยมันอยู่ในประเภทความสำคัญปกติ ซึ่งความสำคัญปกติ ทำให้ได้ค่า I เท่ากับหนึ่ง นะฮะ โอเค ต่อมาหาประเภทการออกแบบต้านทานแผ่นดินไหว เช็คว่า T นะมันน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า หรือมากกว่า ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ T นะ ศูนย์จุดสี่ห้า น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นหาจากตารางที่ แปด คือตารางเทียบ เอส ดี เอส ตารางที่ แปด ตัวนี้ เอาค่า T กับ S S R เอส ดี เอส นะกับประเภทความสำคัญของอาคารนะขออภัยประเภทการออกแบบต้านทานแผ่นดินไหวหาจาก เอส ดี เอส กับประเภทการออกแบบ ประเภทความสำคัญของอาคารนะครับไม่ไม่เกี่ยวกับ ค่าค่าประสานนะก็ขออภัยนะฮะ ประเภทการออกแบบต้านทานแผ่นดินไหวหาจากค่า เอส ดี เอส กับประเภทความสำคัญของอาคารในกรณีตารางที่แปดนะฮะอีกตารางหนึ่งเนี่ยหาจาก เอส ดี เอส ดี หนึ่ง กับประเภทความสำคัญของอาคาร นะในกรณีนี้เช็คคาบการสั่น ถ้า T คาบการสั่นอ่า อ่าคาบ คาบการสั่นนะฮะถ้า T น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า หาจากตาราง เอส ดี เอส ถ้ามากกว่าหาจากตาราง เอส ดี หนึ่ง นะครับ อันนี้ น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า หาจากตารางเทียบ เอส ดี เอส เอส ดี เอส เท่ากับ ศูนย์จุดสามหก ก็อยู่ในแถว แถวที่ แถวที่หนึ่ง สอง สามแถวที่สามนะอยู่ในช่วง ศูนย์จุดสามสาม ถึง ศูนย์จุดห้า ประเภทความสำคัญปกติ นะครับเพราะนั้นมันตกประเภทคอ ประเภทการออกแบบ เนี่ย ต้านทานแผ่นดินไหวตกประเภทคอโอเคต้องคำนวณต่อ ต่อมาหาค่า R ก็ไปโครงต้านแรงดัดนะ อันที่สาม แล้วก็เหล็กรูปพรรณโครงต้านแรงดัด เหล็ก นะฮะที่มีความเหนียวปานกลางเพราะว่าเรากำหนดข้อนี้ว่าให้มีความเหนียวปานกลาง ข้อประเภทคอเนี่ยใช้ได้ นะครับ ปรากฏว่าได้ R เท่ากับ สี่จุดห้า R เท่ากับ สี่จุดห้า แล้วก็โอเมก้าเท่ากับสามนะ อ่ะครบละ เอส เอ เรารู้แล้ว I รู้แล้ว R รู้แล้ว เอส เอ ศูนย์จุดสี่ห้าหนึ่ง I หนึ่ง R หารด้วย สี่จุดห้า นะครับได้มา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ถ้าเป็นตัวอย่างที่สาม ถ้าเป็นตัวอย่างที่สามนะฮะ เทียบกันตัวอย่างที่สามมันเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก อาคารคอนกรีตเสริมเหล็กนะฮะ นี่นะครับ ได้ออกมาค่า ซี เอส เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง นะฮะ ส่วนถ้าเป็นเหล็กรั่วพันเนี่ยได้ออกมา ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้มากกว่า นะครับ ซี เอส จากเหล็กรั่วพันได้มากกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้ำหนักเท่ากันเนี่ยค่า V มันมันจะมากกว่า ค่า V จะมากกว่า แต่อย่าลืมนะในในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเหล็กรูปพรรณเนี่ย W เนี่ยเราคิดจาก dead load นะเพราะฉะนั้นเหล็กรูปพรรณเนี่ยโดย member ของมันเนี่ยองค์อาคารมันเนี่ยเมื่อเทียบกับคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยน้ำหนักเท่ากันเนี่ยมันมันจะเล็กกว่า เพราะฉะนั้นมันจะเบากว่า ตามหลักแล้วเนี่ย W มันจะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า ซี เอส จะมากกว่าเนี่ยแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย V เนี่ยคำนวณไปคำนวณมาก็อาจจะมาเท่ากันก็ได้นะถ้าเช็คละเอียดนะครับนะไม่แน่นะ แต่เช็คเฉพาะ ซี เอส เนี่ยเห็นชัดเจน เพราะ ซี เอส มันไม่มีหน่วย ซี เอส จากเหล็กเนี่ยมากกว่า ซี เอส จากคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แต่ V ไม่แน่ เพราะขึ้นอยู่กับ W น้ำหนักคงที่นะครับอ่าโอเค ก็คงไม่มีอะไรมากนะเหล็กรูปพรรณในพื้นที่แอ่งกรุงเทพ เพราะว่าเรา follow มา สี่ ตัวอย่างแล้วมันก็จะคล้ายๆกันนะเหล็กรูปพรรณเนี่ยแค่ damping หรืออัตราส่วนหน่วงเนี่ย สองจุดห้า นะการหา เอส เอ มันจะต้องใช้ตาราง สองจุดห้า แต่ขอย้ำอีกทีนะครับ เอส ดี เอส กับ เอส ดี หนึ่ง ใช้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการที่พิจารณาว่าเมื่อมีแรงเฉือนที่ฐานอาคารแล้วเนี่ยมันจะมีแรงต้านในแต่ละชั้นเพื่อต้านแรงเฉือนที่ฐานอาคารนี้ แรงต้านแต่ละชั้นจะมีค่าไม่เท่ากันนะตามกฎหมายแล้วกำหนดไว้ด้วยนะว่าจะให้คำนวณอย่างไรในประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็เป็นตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ